สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ รายการสารพัดสารพันวันวันพันกว่าเรื่อง โดยกระผมหนุ่มพรชัยยูทูบเบอร์มือใหม่ ทางช่องฮาเทือดัง Channel ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ ปกติผมก็จะ ไปสัมภาษณ์สัมมาอาชีพ นะครับ หรือก็ ถ้าไม่ไปสัมภาษณ์สัมมาอาชีพนะครับ ผมก็จะทำ รายการโดยการไปถ่ายวัดวาอาราม เพื่อนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้จัก เผื่อจะเป็นทางเลือกที่จะไปทำบุญนะ แต่วันนี้เป็น อี พี พิเศษครับ ผมจะนำเสนอหรือพูดคุยกับท่านผู้ชม ในเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้น คือเรื่องชายแดนไทย กัมพูชา หลายท่านนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทย หรือว่าคนกัมพูชาหรือเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็กำลังคิดว่า แล้วเรื่องราวของไทยกับกัมพูชาเนี่ย มันจะจบลงยังไง หรือว่าสงครามจะเกิดไหม ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับ ก็คงจะรับรู้นะครับว่า เพื่อนบ้านของเรานั้นไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นกัมพูชา ที่อยู่รอบบ้านเราเนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบศักยภาพนะครับ กับประเทศไทยของเรา ผมว่า มัน มันยังห่างชั้นกันอยู่ ผมเชื่อผมเชื่อว่า เพื่อนบ้านของเรา ไม่ใช่ คู่ต่อกร หรือคู่ชก ที่ดีสำหรับเราแน่นอน ผมว่าถ้าเป็นมวยเนี่ยมันไม่สูสีกันเลยแหละนะครับ เราจะเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นทางด้าน จี ดี พี นะครับ อ่า จี ดี พี คือผลิตผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ หรือผมแปลเป็นภาษาบ้านๆให้พี่น้องทุกท่าน บางท่านอาจจะไม่รู้ก็คือรายได้ของคนทั้งประเทศนะครับ ต่อหัวต่อคนแล้วก็เอามารวมกันอ่ะเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาตินะครับ หรือ จี ดี พี นะครับ คือ ขอบขีดความสามารถ ทางด้านเศรษฐกิจ ผมว่าก็ยังสู้ของเราไม่ได้นะครับ แล้วถ้าจะเปรียบเทียบกำลังพลกำลังทหารหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ก็ก็ยังห่างชั้นกันอยู่ แต่พอถ้าพูดมาถึงตรงนี้นะครับ พี่น้องหลายๆคนก็จะมองว่า ท่านผู้ชมหลายๆคนก็จะมองว่าแล้วแล้วทำไม ประเทศที่เราบอกว่าเขาเป็นประประเทศที่เล็กกว่าเรา กำลังพลน้อยกว่าเราอาวุธยุทโธปกรณ์ ไม่ไม่น่าจะสามารถต่อกรกับเราได้ทำไมเขาหึ่มหึ่มหึ่ม ทำไมเขา ยียวนกวนประสาทเหลือเกิน ผมว่าพี่น้องคนไทย น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจบ้างบางคนนะครับแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้ ด้วยความสัตย์จริงก็ได้ ผมไม่อยากจะพูดนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นกลุ่มว้าแดงหรือ ชนกลุ่มน้อยที่ไหนก็แล้วแต่ แม้แต่พวกคอเซนตรงเซ็นเตอร์ ผมว่ามันอาจจะมี คนไทยผมใช้คำว่ามันอาจจะมีคนไทยเจ้าหน้าที่ไทย หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ของเมืองไทย มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งจะเป็นจริงหรือเปล่าผมก็ก็ยังยังไม่รู้แต่ผมมองประมาณนั้นนะครับ ถ้าเปรียบเป็นตัวบุคคลนะครับ เขมรหรือลาวเนี่ย อันนี้ พี่น้องฝั่งเพื่อนบ้านผมไม่ได้บูลลี่นะครับผมพูดพูดถึงความเป็นจริงว่า กำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย มันเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่า ไม่น่าจะสามารถต่อกรกับ ประเทศไทยได้นะครับ ขอบขีดความสามารถ ไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นคู่รบของกันและกันได้ หลายคนก็อาจจะบอกนะครับว่าไม่ใช่สิหนุ่มพรชัย คุณพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกคุณไม่รู้เหรอ ว่าเขมร หรือกัมพูชาเนี่ยเขามีแบ็คนะเว้ย เขามีคนอยู่ข้างหลังถ้าเขาไม่มีพี่ใหญ่ถ้าเขาไม่มีแบ็คเขาไม่มีลูกพี่ เขาไม่กล้าเล่นกับพวกคุณหรอก บางคนก็อาจจะคิดอย่างนั้นนะครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นข้ออ้าง แล้วก็มันเป็นการที่พวกเราหลอกกันเอง นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าสมมุตินะครับสมมุติคนเราถ้ามันจะสู้กัน คนเราถ้ามันจะรบกันนะครับ ทุกคนมันก็ต้อง ขนออกมา สรรพกำลังของตัวเองมีเท่าไหร่มันต้องขนออกมากันหมดนะครับ เขมรหรือกัมพูชา ยังสามารถมีแบ็คได้ มีที่ปรึกษาได้ แล้ว ท่านผู้ชมเชื่อหรือครับ ว่าคนไทยจะไม่มีพันธมิตรเลย ประเทศไทยจะไม่มีพันธมิตรเลย ประเทศไทยจะไม่มีแบ็คเลยเหรอครับ ไม่มีใครเอาด้วยกับประเทศไทยเหรอครับ ถ้าสมมุติ เราพูดกันตรงๆว่าก็จะเอาด้วยได้ยังไงก็เขมรเขาจะให้หรือกัมพูชาสมมุติสมมุติถ้าท่านคิดแบบนี้นะครับนี่คือแนวคิดถ้าท่านคิดว่าเขมรเขาอาจจะให้ ผลประโยชน์ เขมรจะเอาผลประโยชน์อะไรไปให้ ได้มากกว่าคนไทยครับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ระดับ จี ดี พี ของประเทศไทยทั้งประเทศกับระดับ จี ดี พี ของเขมรเนี่ยนะครับมันต่างกันลิบลับราวฟ้ากับเหว ผมจะยกตัวอย่างแค่ ภาคอีสาน ภาคอีสานกับเขมรเนี่ยนะครับกัมพูชาเนี่ยนะครับ จี ดี พี ของภาคอีสาน เยอะกว่าดีกว่า แข็งแกร่งกว่า กัมพูชาทั้งประเทศ นี่ภาคอีสานภาคเดียวนะครับ ไม่เชื่อท่านก็ไปหาข้อมูลเอานะครับไปหาข้อมูลเอา ว่าที่ผมพูดมาเนี่ยจริงหรือไม่จริง นะครับ ผมคงไม่ต้องไปลงรายละเอียดว่า ไปเอาข้อมูลมาจากไหน เอาเป็นว่าท่านไปหาข้อมูลเอาแต่ถ้าท่านหาไม่เจอมาคอมเมนต์ มาคอมเมนต์ ใต้คลิปผมก็ได้ แล้วผมจะส่งลิงก์ให้ว่าข้อมูลเป็นยังไง จี ดี พี ของอีสานเนี่ย ภาคอีสานเนี่ยมากกว่าประเทศเขมรทั้งประเทศจริงหรือเปล่า นะครับ ยิ่งถ้าเปรียบเทียบเหมือน ประเทศลาวอย่างเงี้ยยิ่งหนักครับยิ่งห่างชั้นกันไปอีกใหญ่ แต่ทีนี้เราเราเลยไม่อยาก ไม่อยากจะพูดเรื่องการรบกัน การใช้กำลังกันแต่ความเป็นจริงนะครับ ที่ผมมาพูดวันนี้ ผมไม่ได้มาบูลลี่ทั้งกัมพูชาทั้งประเทศลาวหรือประเทศเพื่อนบ้านใดๆก็แล้วแต่แล้วผมก็ไม่ได้มีเจตนารมณ์ที่อยากจะให้มีสงครามเกิดขึ้น แล้วที่ผมออกมาพูดวันนี้นะครับ ผมดูแล้ว ข่าวก็ประโคมข่าวเหมือนจะสงครามเหมือนจะสงครามทุกช่องนะครับแล้วผมในฐานะที่เป็นคนไทยผมมองว่าพี่น้องคนไทยหลายคนนะครับเครียด มันจะอะไรวะมันจะยังไงวะแล้วทำไมทหารไทยยังไม่ได้แล้วทำไมรัฐบาลยังไม่นั่นยังไม่โน่นไม่นี่ท่านใจเย็นๆนะครับเชื่อผมเลยนะครับ ใจเย็นๆครับเขาไม่ใช่คู่ชกเรา ขึ้นอยู่จะว่าเราจะชกหรือไม่ชกเท่านั้นแหละนะครับ แล้วส่วนว่าทำไมน้อง รุ่นน้อง อย่างลาวอย่างเขมรหรืออย่างประเทศเพื่อนบ้านหรือแม้แต่กลุ่มว้าแดงทำไมกล้าฮือหึ่มหึ่มใส่พี่ เพราะมันมี พวกเรากันเองนี่แหละครับขัดขากันเอง ไปยุรุ่นน้องมันหรือไปให้ผลประโยชน์รุ่นน้องมัน เพื่อสร้างกระแสปั่นป่วนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะครับ เราก็ต้อง ทำความเข้าใจนะครับ ผมอยากอยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ท่านที่ดูคลิปผมนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ไม่ ไม่ได้อยู่ฝ่ายการเมืองไม่ได้อยู่ฝ่ายข้าราชการไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น ผมเป็นคนธรรมดานี่แหละนะครับ เป็นคนธรรมดาที่เข้าใจหัวอกพี่น้องประชาชนคนธรรมดาที่เวลาฟังข่าวแล้ว โอ้โหปวดหัวเหลือเกิน บางทีจี๊ดใจเหลือเกินเจ็บใจเหลือเกิน บางทีหวาดกลัว หวาดระแวงเครียด มันจะยังไงกันแน่วะ มันเอ้ย ผมก็เลย ออกมาเล่ามาคุยแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกับท่านผู้ชมที่ชมคลิปผมอยู่นะครับว่า แล้วก็เป็นการเล่าให้ฟังนะครับ ในแนวคิดหลักคิดของผมซึ่งเป็นคนที่ความรู้น้อยๆนี่แหละครับผมคิดได้แบบนี้ครับผมคิดได้ว่า เขมรน่ะ ไม่ใช่ คู่ต่อกรของประเทศไทยหรอกครับ ถ้าจะรบกันจริงๆถ้าจะเอากันจริงๆอ่ะ อยู่ไม่ได้หรอกครับ อยู่ไม่ได้จริงๆครับ สู้ไทยไม่ได้จริงๆ กำลังทหารเนี่ย พี่น้องก็ไปหาข้อมูลเอา ว่าทหารคนไทยมีกี่แสนคนทหารเขมรมีกี่หมื่นกี่แสนคน ไม่ต้องให้ปืนหรอกครับถ้าพูดแบบบ้านๆนะสมัยผมเป็นเด็กนะเด็กบ้านนอกเขาบอกให้มึงเดินไปต่อยกันเนี่ยทหารเขมรหนึ่งคนจะต้องต่อยกับทหารไทยกี่คน หนึ่งต่อเท่าไหร่ นะครับ มัน มัน สู้กันไม่ได้ครับเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เรื่องทุนทรัพย์ และที่ประโคมข่าวกันเย้ยวเย้ยวว่าเขมรมีพี่ใหญ่เขมรมีแม็กข้างหลัง ก็ สร้างข่าวประโคมข่าวให้หวาดกลัว ไม่งั้นเขาไม่กล้าสู้เราหรอกโธ่เอ้ย แล้วคนไทยนะครับ ประเทศไทยทั้งประเทศนะครับ ไม่รู้จักใครเลยเหรอครับในโลกนี้อะครับ คนไทยก็รู้จักคนในโลกนี้ ไม่มากไม่น้อยไปกว่าเขมรหรอกครับคนไทยก็มีเส้นสายเยอะแยะเหมือนกันแหละครับ ที่สำคัญคนไทยมีเงินเยอะกว่าคนเขมรตอนนี้ครับประเทศไทยเนี่ยในคลังของประเทศไทยหรือ จี ดี พี ของประเทศไทยแม้แต่ภาคอีสานภาคเดียวยังมากกว่างบประมาณของประเทศ กัมพูชาทั้งประเทศนะครับ แล้วคุณจะสู้กันยังไงครับ ฉะนั้นแล้ว ฝากท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้นะครับไม่ต้องซีเรียส ดูข่าวก็ดูไปนะครับ แต่ไม่ต้องเครียดถึงขั้นนอนไม่หลับนะครับ ถ้าผมพูด ผิดใจท่านผู้ชม หรือความคิดเห็นแตกต่างกันท่านจะคอมเมนต์ใต้คลิปผมก็ได้นะครับ ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมหนุ่มพรชัย ช่องฮาเทือดัง Channel ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ